สบายดีสบายดีสบายดีอีกรอบเด้อทุกคนสบายดีเอฟซีทุกท่านและก็ผู้ใหญ่ทุกคนหลนนังจากที่พากันหลังแล้วก็พากันซําแหละต่อพี่นนอะซําแหละต่อปุ๊บรวมแหงหัวใจกันลุย

ท้างนึ่งกำลังลุกมาหนึ่งเขาพี่น้องหนึ่งเขาหนึ่งน้ำปาแพงกะบอดได้นอนเลยพี่น้องเหมือนนี่บอดได้นอนเลยสำแหลพี่น้อง อันแล้วแล้วก็สีซ้อยซ้อยแล้วก็ะมอบให้ไายยิ่งจัดการต่อไห้ใส่กรสีพักกระดูกบาทนี่ ซอยซอยทังคู่ดาวกระตื่นมาแล้วพี่น้องคู่ดาวกับเพาะกับหมอพวง ตีนมาหนึ่งขาวหนึงงน่งน่ะไก่กับคันแหละเอิกอีเอิกเอิก,อกตอนนี้กับตีสามกัวน้องนอซี่หตีสี่แล้สวสอยกันสำและ ี่น้อยะาช่วยโจ๊กสะกที่น้อยลองซอยกันข้ดมหนองปุ๊บรับก็ใส่ามหนองที่สา คนละไม้คนละมือยั่นบ่ทันพี่น้องเอ้ยพากันตื่นแต่เสาเดี๋ยวสวยๆแขกทยอยมาเมื่อนี้ก็จะเป็นมือปงซบนะพี่น้องเนาะเอาซบลงป่าไม่น <c oughs> กะกระถาเบิองถาส้มตจเมีกระถาส้มอยู่ด้วย

กันหั่นพี่น้องหัน่นเริ่มหั่นแล้วตอนนี้สําเลักออกจากโครงกระดูกแลก้วก็หั่นเนื้อพี่น้องบ้าน,นหั่นเนื้อ <c oughs> อนลรกก็สิเผ <c oughs> าเผาแล้วก็มาสํเลักสเลักเอาเนื้อออกจากกระดูกแยกแยกกันพี่น้องหลังจากแยกกันแล้วล้วก็กะสิซอยเนือ้อ,อแล้วสแลําเสร็จสิ้นก็นสิมอบเนื้อให้ภายยิงไปจัดการ เป็นขั้นตอนพี่น้องภายยิ่งจัดการปรุงแต่งเห็ดอาหารกระดูกกับภายไส้ที่ผักก่อนพี่น้องผักกระดูกแล้วก็หลังจากผักเสร็จเรียบร้อยกระดูกแล้วก็มอบให้ภายยิ่งคือเก่าพี่น้องภายยิ่งเก่าไปต้มไปแกงเห็ดกับข้าวกับน้ำย่อเขาย่อน้าพี่น้องเลยบาทหนึ่งและหนึ่งก็คือประเภทนี้น้องะการอยู่การกินกบรต่างกันปันไดจากผักอีสานกับผักอีสานของไทยเนาะจะคล้ายๆกันพี่น้องวัฒนธรรมการอยู่การกินกัน อาผิดพลาดประการไดเบาเพลงกับขอโทษขออภัยเด้อไปยังทุกทางกานปูส้มหลักเอซอยู่ทั้งในประเทศและก็นนอกประเทศนเนา, <ละ S 2> าะคเคยเถ่าหัวแอก เดี๋ยวมาเบ่งพายยิ่งเฮาบาทนี่พี่น้องมีจักคนน้องอาการตื่นมาเลยพี่น้องซึ่งเสิร์ฟว่าครูดาวกบมาหลัางจานแล้ว เอ้ยเป็นอย่างไรซึ่งลิงซิงลิงบบส่วังเมากาแฟบอดรีบ <c oughs> ดยบราอยอันนี้หมอห่วงพี่น้องนี่เป่นเผาหวดเข่าอยู่หวดเข่ากัจะหัวหนึ่งสองสามสี่ห้า 1, 2, 3, 4, สอยกันแบบนี้แหละพี่น้องวิธีชาวบ้านกันมีการมีงานกันสอยกันเมเบ่งนาะทีไพนาะทีมั่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกับปลาเมากับเดียวกับตามมาทางนี้ดิเด็ดหมักผกหอมอยู่กินไปเบิ่งทางนั่นต่อพี่น้องด้ยินแต่เสียงรถไถแลหลนเฮิร์ดเฮิร์ทางเทิงอันนี้จกเขาเย็นจกเขาเย็นพี่น้องนาทีอดข่อยขักติปเขาเนี่ยนะทางเทิงกับขี่รถไถอึกระถึกบื่นบานบื่นบานแต๊ะอะไรพี่น้องหวาน หลากอว้นวนเงาเลยนะเกือกเกือคือสิไ่แตกแาบๆเนาะตามลางังเสียงกลพี่น้องเสียงกลดพังเด้อเสียงหลุดไฟทั้งทึ่งกะทยอยมาที่ละคนสองคนนาะพี่น้องเนาะกะบุรบวนเวลากันพยายาตื่นสำได้กะตามแต่เผิ่นคนตื่นมาก่อนกะต้องเห็ดก่อนตามระเบียบมาตามหลังกะเห็ดนำหลังพี่น้องเป็นนาที ระวังได้นั่งไปนั่งมาผัสซิไปขุบหัวเข่าเด้ออันหมอหมอ่วงคุณหมอพี่น้องถ้ามีไัยบาดเจ็บในนี่ก็บอกได้พี่น้องร้อมสีสียาให้เสมอนี่ต่อไปก็ใชได้สีดให้เจ้าของนะพี่น้องผมแพงว่ะเมากาแฟ

จะขนของไปใส่เนาะเฮินเฮินเนีเน่ยเอาพี่น้องเวลากับสมมาพาควรละเด้อทยอยมาเรืเ่อยๆพี่น้องลายนิง่งลากสมมาพาควรแพ่งก็จะขอจบคลิปสำนี้พิีพิาัประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ยั่ก็ขอเก่าเข้ามาสบายดีสบายดีพี่น้องหาเจอกันขีดหนาได้พี่น้องเด้อถ้าเบิง่งถ้าส้ม